อ่ะแล้วขอกราบสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Infestation SEA ผมว้ายกูจะตกน้ำกูจะตกน้ำโอ้โหรถนี่ฟาร์มมาอย่างยากลำบากรถถังซะด้วยเนี่ยโอเคโอ้โหเกือบไปแล้วไหมล่ะมึงเดี๋ยว <laughs> ผมขออนุญาตเก็บรถถังไว้ในที่ที่มันปลอดภัยกว่านี้ก่อนครับแล้วดูขึ้นไป <laughs> ไม่ขึ้นไม่ไหวชักแม่งแล้วกันวันนี้เราจะมาดักฟาร์มกันด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าวิธีการดักฟาร์มในวันนี้เนี่ยมันจะเป็นวิธีที่ค่อนข้างที่จะ advance ประมาณหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำยังไงเฮ้ยแล้วเซิร์ฟนี้แม่งมีบอสด้วยบอสยังอยู่ครับผมได้ยินเสียงเมื่อกี้คุณผู้ชมว่าปืนตะปูเนี่ยสามารถที่จะดักฟาร์มได้ไหมครับ เอ้ยมีโอเคผมได้ยินเสียงบอสละเดี๋ยววันนี้เราจะมาดักฟาร์มด้วยปืนตะปูกันคุณผู้ชมนี่เหลี่ยมที่ผมจะเข้าก็คือตรงนี้ปึ๊บเข้ามาแล้วก็มันต้องใช้เทคนิคนิดหน่อยครับนี่แล้ว <laughs> เข้ามาอยู่ข้างในนะครับคุณผู้ชมชัดเจนจำแจ้งแดงแถ เห็นทุกสรรพสิ่งแล้วเวลาปกติเวลาคนที่จะยิงบอสใน Bowser City เขาก็จะมายิงกันประมาณเหลี่ยมๆตรงเนี้ยแล้วก็ยิงบอสปึ๊บ เรียบร้อยแผนก็คือเราจะแอบในพุ่มครับแล้วเรารอจังหวะรอเขาดิ้นแล้วเราปาดออกไปยิงปั๊บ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 นี่เป็นไงแผนในหัวแต่ทำได้หรือเปล่าไม่รู้ยังไงก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเราไปซ่อนกันเลยตอนนี้ผมมาในเวลาแบบนี่มืดๆเลยแสงสวยๆงามๆเลยเดี๋ยวทำให้มันชัวร์ก่อนฮะว่าตรงนี้มันไม่เห็นถ้าอยู่ข้างในลึกๆตรงนี้ไม่น่าเห็นครับไม่น่าเห็นโอเคแต่ถ้าเห็นคุณผู้ชมผมเตรียมไว้แล้ว P90 เพื่อเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับผมเอาโล่มาด้วยก็คือกูจะยอมตายในรูหนูของกูนี่แหละเฮ้ยตั้งโล่ได้โอเคอันนี้แผน2ครับจังหวะที่ไม่คาดฝันครับตั้งโล่ปั๊บP90ส่วน แล้วก็ปั๊ม DX นี่โอ้พร้อมเป็นไงเขาเรียกว่าคนเราต้องมีแผน2เสมอครับโอเคจังหวะนี้ไม่ต้องทำอะไรครับเหลือแค่รออย่างเดียวคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมนั่งรอประมาณครึ่งชั่วโมงฮะผมก็เห็นความเคลื่อนไหวบางอย่างครับไม่แน่ใจว่าผมตาฝาดหรือว่ายังไงเดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปครับหรือว่าผมอาจจะตาฝาดหรือจริงๆแล้วกูไม่ได้เห็นอะไรวะ เฮ้ยผมได้ยินเสียงเหมือนฝีเท้าครับคุณผู้ชม เอาชัดเลยครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องแอบก่อนต้องแอบก่อนทันไงมาแล้ววะโอ้คุณรอตั้งนานเราต้องแอบตรงนี้เลยครับ สวยงามอลามแท้แล้วจะลึงผ่านขึ้นไปแล้วเดี๋ยวรอจังหวะเสียงกิ๊กเสียงแก๊กเสียงยิงปืนเราต้องออกไปโอเคค่อยๆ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 เอาแล้ววะเอามากูพร้อมแล้ว มีโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้นโอกาสแค่ครั้งเดียวเท่านั้น อึ๊บ อ่ะยังไง เอาโอ้เห็นยังชัดตรงนี้เห็นยังชัดเอาแว่งเปลี่ยนปืนด้วย นี่มันสายวนรอบเซิร์ฟตัวจริงเลยนี่หว่ามันมีการนอนยิงด้วยไอ้ตัวนี้มันลีลาจังวะอ่ะยิงยิงอ่ะยิงบอสเป็นเหยื่อของเองอ่ะเองอ่ะเป็นเหยื่อของข้า โอ้โหคุณผู้ชมดูดิตั้งแต่มืดอะรอจนเช้าอะเอาแล้ววะเอาแล้วตายแล้วตายแล้วยังไงดิดไหมดิดยังมันยังไม่ดิดไอ้เชี่ย ดิดยังวะ
Hello, motherfucker.
ไอ้เชี่ยดิดแล้วแม่งดิดแล้ว กูโดนเฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้ สเลย ซิก ไอ้ เหี้ยซิก โอ้พีกเลย ไอ้เหี้ยซิกคุณผู้ชม กู มือสั่น ไม่ได้ลอกไม่ได้ลอกเย็นไว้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 ลอกแบบนี้เขาเรียกว่าลอนแม่งมี MRE ให้กูด้วยแดกก่อนเลยหาดิสเลยหาดิสเลยคุณผู้ชมแม่งได้ซิกไอ้เหี้ยเลยจะเชื่อของจริงเลย มีเลยสัก ดิสเลยครับ เฉย8 7 6 5 4 3 2 1มาแล้ววะ ว้าว ซิกไอ้เหี้ยซิกไอ้เหี้ยแม่งซิกของจริง แม่งโคตรมันเลยไอ้จาด ซิกว่ะโอ้โอเคคุณผู้ชมครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพันหน้าตัวนี้ผมสตรีมแล้วแฟนนะขอกราบลาไปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายจุ๊บ สวัสดีนะคุณวันนี้ซิกแดกไหม